Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับคริปโตกันอีกแล้วนะครับตลาดก็มีการบวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับแล้วก็มีแดงลงไปด้วยบางตัวนะครับก็ถือว่าตอนนี้นะครับตลาดกำลังที่จะเตรียมพร้อมรับมือกับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามีการขายออกไปจากตัวใหญ่เนาะแล้วก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นมานะครับที่ทำให้หลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวแล้วก็ผิดหวังแต่มันจะเป็นเรื่องอะไรนั้นน่ะเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามตรงนั้นอีกทีนึงแต่ว่าภาพรวมของตลาดก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ แต่กระแสเม็ดเงินที่ไหลเข้า ETF วันนี้นะครับมันก็แตกต่างจากเมื่อวานเนาะปกติแล้วเนี่ยถ้าแดงมาหลังจากนั้นนะครับตลาดมันก็จะแดงตามซึ่งมันก็แดงไปแล้วแหละนะครับตอนนี้มันเขียวขึ้นมานะครับตลาดก็เขียวตามเนาะก็ MicroStrategy 7.7 นะครับ Ethereum ETF ก็ 4.7 นะครับแล้วก็ Bitcoin นะครับอย่างเช่นเจ้าตัว BlackRock เนี่ยก็บวกขึ้นมา 3.79 เช่นกันนะครับ ทีนี้ครับการที่มันบวกขึ้นมานี้ก็มีการรายงานออกมาผลกำไรของบริษัทต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นหุ้นไม่ว่าจะเป็น tech ไม่ว่าจะเป็นคริปโตไม่ว่าจะเป็นคลังไม่ว่าจะเป็นบริษัทขุดไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัว คลังสำรอง Bitcoin Stake Reserve อะไรพวกนี้นะครับที่ออกมาของแต่ละบริษัทพอมันมีการรายงานตัวเลขออกมามันค่อนข้างดีถูกไหมครับก็เหมือนกับที่ผมได้พูดถึงคลิปเมื่อวานครับว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยมันดีมากๆเลยนะแต่ทำไมตลาดมันถึงมาแดงนะครับมันอาจที่จะเป็นการสับขาหลอกให้คนขายออกไปก็ได้ซึ่งเรื่องนั้นนะครับจากผลการสำรวจของ Glassnode ออกมาก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่องนี้ทีหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดค่อนข้างดีเลยนะครับตัวเลขที่อยู่หลังบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูแค่เฮ้ยทำไมตลาดวันนี้มันแดงจังเลยมันลงจังเลยแต่ก็เราไม่ได้ดูหลังบ้านว่าเฮ้ยกระเป๋าเงินมีการถือมากขึ้นนะมีการสะสม Bitcoin มากขึ้นของคนที่ถือ100 Bitcoin ขึ้นไปถึง 10,000 มีการเข้ามาของวาฬตัวใหม่มีการเข้ามาของคนใหม่มีการสร้างกระเป๋าใหม่มีการอัดเงินเข้ามาที่เพิ่มขึ้นจากเดิมเป็นประมาณ 13-45% เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูข้อมูลตัวนั้นครับเราอาจจะหลงไปตามตลาดโอเคมันไม่ดีเลยจริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่นะครับหน้าฉากเท่านั้นแต่ว่าหลังบ้านตัวเลขค่อนข้างที่จะสวยหรูเลยนะมันก็เลยทำให้นะครับพอหลังจากนี้เนี่ยตลาดมันก็เลยมีความเขียวขึ้นมาเองครับแต่เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปตามกันอีกทีนึงแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตัวนั้นนะครับเราพาไปที่ในส่วนของตัวก่อนนะเปอร์เซ็นต์ว่า Bitcoin เนี่ยมันจะมีโอกาสร่วงไปแตะนะครับคือหลุด 90,000 ไหมหลุด 100,000 ไหมไปที่ 90,000 กว่าๆประมาณนี้นะครับก็ตอนเมื่อนะครับเมื่อวันก่อนครับโอกาสมันบอกว่าเป็น 55% เนาะแต่พอนะครับเมื่อวานนะครับมันมีการแดงลงไปนะครับตัวเลขมันก็ได้มีการเปลี่ยนไปนะเป็น 60% ครับ66นะคือตอนนี้นะครับต้องบอกครับว่าเมื่อวานวันก่อนวันนี้พรุ่งนี้นะครับตัวเลขมันสลับกันได้ตลอดเมื่อวานเหมือนกับ 50-50 เนาะพอตอนนี้ก็ขึ้นมา 66 อะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็ไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ซึ่งสิ่งนี้ครับเราก็จะต้องนะมาดูกันอีกทีนึงครับว่าเราเนี่ยจะไหลตามตลาดไหมถ้าเกิดว่าเราจะไหลตามตลาดเนี่ยคือว่าไม่เหมาะให้มาดูข้อมูลหลังบ้านว่าตอนนี้มีการ search นะครับในส่วนตัว Bitcoin search เกี่ยวกับคริปโต search เกี่ยวกับ altcoin ของ Google อะไรพวกนี้มากไหมนะหรือดูข้อมูลว่าตอนนี้มีคนดู search หาดูคลิปนะเกี่ยวกับคริปโตมากหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าคนมีการ search เข้ามามากแสดงว่าคนเริ่มเข้ามาในส่วนตัว การพิมพ์เม็ดเงินนะครับออกมาจาก Tether มีการพิมพ์ออกมาหรือเปล่านะครับแล้วก็มีการซื้อหนี้จากอเมริกาหรือเปล่าบริษัทต่างๆมีกำไรมากไหมอะไรแบบนี้ครับก็ต้องไปดูกันตรงนั้นถึงจะไม่ถูกนะครับตลาดที่จะสับขาหลอกแล้วก็อ่อนไหวกับตลาดได้แล้วก็ยังมีข่าวดีนะครับก่อนหน้านี้ 2 ปีนะครับได้มีข่าวออกมาว่า Samsung เตรียมเปิดตัวนะครับในส่วนตัวกระเป๋าเงินที่จะนะครับที่จะแล้วก็มีกระดานเทรดนะให้กับในส่วนตัวคริปโตนะคือทั้ง Bitcoin Ethereum ก็คริปโตอื่นเนี่ย Samsung เขาก็จะมีกระดานเทรดของเขานะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสัก ผ่านมาเนาะก็หลายปีนะครับประมาณสักปี 2 ปีเนี่ยมันก็หายเงียบไปนะครับแต่ต่อมานะครับในส่วนตัว Samsung เนี่ยก็ได้มีการเปิดใช้งานนะครับ Ethereum Staking นะครับบนอุปกรณ์ Galaxy แล้วนะครับซึ่งมันสามารถทำให้ผู้คนมากกว่า 200 ล้านคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึง Ethereum ได้นะคือ Ethereum Yield คือดอกเบี้ยนะโดยตรงนะเพียงแต่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการเข้าถึงคนได้ง่ายสุดเพราะว่าคนก็ใช้ Samsung หรือว่าพวกนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับซึ่งตอนนี้นะครับตัวอีกเครื่องนึงเองของผมนะครับก็เป็น Samsung เหมือนกันนะครับก็ตอนนี้กำลังรออัปเดตนะครับว่าถ้าเกิดอัปเดตมาเนี่ยทางไทยจะมีหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามีเนี่ยฟังก์ชันฟีเจอร์เป็นยังไงนะครับมันน่าสนใจไหมดอกเบี้ยให้มากกว่าตัวอื่นหรือเปล่าให้มากกว่า Ondo ให้มากกว่าอะไรพวกนี้หรือเปล่าก็ถือว่านะถือบางทีบางครั้งนะครับถือเงินเอาไว้นะครับฝากไว้ธนาคารอาจที่จะไม่ได้ดอกเบี้ยกำไรเท่ากับฝากคริปโตด้วยนะแต่ว่าต้องยอมรับความเสี่ยงตรงราคาลงราคาขึ้นอะไรแบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครยอมรับความเสี่ยงไม่ได้นะไปที่ stable coin ก็กำไรแน่ๆอยู่แล้วนะประมาณสัก 4-10% นะไม่ว่าจะเป็น USDC นะครับ FUSD นะครับแล้วก็ Tether อะไรพวกนี้เนาะ อาทีนี้ครับที่เราพูดถึงว่านะครับอาจจะมีสัญญาณที่มันไม่ดีเข้ามานะครับจากกรณีที่ตลาดมันมีความลังเลอะไรแบบนี้เนาะก็นะครับส่วนหนึ่งนะก็มาจากความผิดหวังอย่างที่เราพูดไปถึงต้นคลิปนะว่าทรัมป์เนี่ยนะครับหรือว่าครอบครัวเขาเนี่ยมีการขาย Bitcoin ออกไปหลังจากที่มีการเก็บเข้ามานะครับซึ่งเราก็อย่าไปฝากความหวังไว้กับคนกลุ่มนี้นะครับคือเขาสามารถที่จะนะครับพลิกลิ้นแล้วก็สามารถทำให้ตลาดเนี่ยบวกแล้วก็ลบได้ซึ่งนะครับปลาวาฬ Hyperliquid ตัวนั้นนะครับที่มีความแม่นยำ 100% ในการแทง short แล้วก็แทง long Bitcoin ซึ่งเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นคนในหรือว่าจะเป็นครอบครัวของทรัมป์นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะนะครับเพียงแค่เวลา 30 นาทีก็สามารถแทง short ได้แทง long ได้แล้วก่อนกำไรไปแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการปิดสถานะก่อนที่จะมีเรื่องไม่ดีออกมาในทันท่วงทีเนาะซึ่งมันก็ผิดสังเกตเนาะทีนี้ครับในส่วนตัวบารอนทรัมป์นะครับเขาก็ได้มีการขาย BTC ออกไปประมาณสัก 2,600 BTC เนาะมูลค่าก็ 284.92 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็นะครับทันทีที่นะครับลูกชายของทรัมป์ขายออกไปนะครับปลาวาฬก็ได้มีการซื้อเข้ามาเพิ่มอีกนะก็คือ 2,000 BTC นะครับหรือประมาณสัก 220 ล้านก็คือซื้อในตอนที่ราคาตกนะครับตั้งซื้อนะครับตั้งแบบเก็บไว้เลย ถือว่าเป็นปลาวาฬที่ฉลาดมากๆนะก็นั่นแหละครับคือเหมือนที่ซีซี่บอกกับว่าทันทีที่คุณปล่อยเหรียญของคุณออกไป มันจะตกไปอยู่ในมือของวาฬทันทีเนาะเพราะฉะนั้นกอดไว้ให้แน่นแต่เรื่องนี้ก็ไม่สามารถบอกใครได้นอกจากประสบการณ์เนาะเพราะบางคนก็นะครับต้องใช้ประสบการณ์คือบางทีเนี่ยเราก็ดูข้อมูลฟังแล้วก็เคยได้ยินมาแต่สุดท้ายเนี่ยบางทีเราก็เห็นตลาดปุ๊บใจไม่ดีเนาะก็ขายออกไปจนนะครับเราได้เรียนรู้ด้วยตัวเองว่าโอเคพอเราขายออกไปพอเราซื้ออีกรอบหนึ่งราคามันก็จะแพงบางทีทนถือมันจะมีโอกาสที่ได้กำไรมากกว่าอะไรแบบนี้ แต่ถึงแม้ว่าจะมีข่าวไม่ดีออกมาบ้าง มีการข่าวไปจากครอบครัวทรัมป์บ้างแต่ว่าผมจะเสิร์ฟข่าวดีมาให้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนได้พิจารณาดูว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง อย่ามองแค่วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็อาทิตย์นี้นะครับ ให้มองประมาณสักปีหน้า 10 ปีข้างหน้าอะไรแบบนี้นะครับ มันจะเป็นยังไงในทิศทางของคริปโตเนาะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนตัวนะครับ บริษัทพลังงานแสงอาทิตย์นะครับของตัวบราซิลเนาะ ก็จะมีการนะครับเปิดนะ แล้วก็จะมีการสำรวจนะ การขุด Bitcoin เพิ่มเติมนะ เพื่อที่จะแก้ปัญหานะครับในส่วนตัวพลังงานที่มันเกินมา คือตอนนี้เขามีปัญหาแล้วว่าพลังงานไฟฟ้าที่เขามีอยู่มันเกินนะ ไม่รู้จะจัดการยังไง ก็เอ๊ะเอามาขุด Bitcoin ดีกว่าไหมอะไรแบบนี้นะ ซึ่งมันก็ถือว่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ มันจะช่วยรักษาระบบนิเวศของเจ้าตัว Bitcoin ด้วย และที่สำคัญนะมันก็จะทำให้นะเกิดการยอมรับในวงกว้างมากขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงในส่วนของตัว Google ไปแล้วนะครับ Apple ไปแล้วนะครับบริษัทที่เป็นในส่วนของ tech เนาะที่มีกำไรเกิดขึ้นมานะครับ ทีนี้ครับในส่วนของตัวMicroStrategy เองนะครับก็ได้มีการรายงานกำไรออกมาครับ ตอนนี้ที่เขาเนี่ยสามารถทำได้ในไตรมาสที่ 3 นะ ก็คือประมาณสัก 2.8 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐก็ถือว่าโอ้โหโคตรบ้าเลยนะ คือโคตรกำไรจริงๆนะครับ ก็นั่นแหละครับคนบอกว่า Michael Saylor เนี่ยจะถังแตกแล้วแต่สุดท้ายแล้วคือกำไรเขาก็มีจริงๆอะนะ แล้วก็ยังมีข่าวดีนะครับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะจะมีการประกาศแต่งตั้งประธานาธิบดี จะมีการประกาศแต่งตั้งนะครับประธานธนาคารกลางหรือว่าเฟดเนี่ยคนใหม่เนาะก่อนคริสต์มาสนี้นะครับเพื่อที่จะแทนที่กับโจโรมพาเวลเนาะมาดูกันครับว่าคริสต์มาสนี้นะเราจะได้เห็นว่าเป็นใครและก็มันจะมาจริงๆหรือเปล่า แล้วก็พอพูดถึงพี่ไมเคิลเซเลอร์เมื่อกี้นะครับขอไปไว้ที่เรื่องนี้อีกนะครับก็ไมเคิลเซเลอร์นะเขาก็บอกว่าเรากำลังได้ยินข่าวลือว่าธนาคารใหญ่ๆในอเมริกาจะเริ่มซื้อ Bitcoin เก็บแล้วก็รักษา Bitcoin แล้วก็มีการออกเครดิตให้กับสินทรัพย์ Bitcoin เป็นหลักประกันภายในครึ่งปีแรกของปี 2026 นะครับก็คือธนาคารเหล่านี้เลยที่เป็นตัวเบกตัวปึกนะครับแล้วก็ตัวตึงนะก็จะมีในส่วนของตัว Goldman Sachs เนาะ JP Morgan นะครับแล้วก็จะมีอเมริกันมี Citi มีอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่านะนี่คือตัวตึงเลยนะครับถ้าเกิดว่าเข้ามาจริงๆเนี่ยก็ถือว่าลูกค้าเยอะมากเงินแบบมหาศาลเลยแล้วก็ยังมีเวเนซุเอลาอีกนะครับก็เตรียมที่จะเพิ่ม Bitcoin เข้าไปในเครือข่ายธนาคารแห่งชาติเนาะซึ่งจะทำให้ธนาคารต่างๆเนี่ยสามารถที่จะจัดการเจ้ากับ Bitcoin ให้กับลูกค้าได้ภายในประเทศก็คือว่าสามารถที่จะให้บริการได้อะไรแบบนี้ก็เหมือนกับแหมนะครับคือตอนนี้ก็ต้องบอกครับว่าเหมือนที่ซี่บอกเลยครับว่านะครับทันทีที่ประเทศหรือสถาบันต่างๆเริ่มเก็บเนาะไม่มีใครอยากที่จะเป็นคนสุดท้ายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเข้ามาได้เร็วคุณก็จะได้ของถูกเพราะว่าไม่มีใครหรอกครับที่อยากเป็นคนสุดท้ายแล้วก็นะกลายเป็นนะครับที่รองสภาพคล่องให้กับคนอื่นเนาะคือทุกคนครับมี Bitcoin เป็นของตัวเองแต่ว่าราคาที่พวกเขาได้นะคือราคาที่พวกเขาสมควรได้รับแล้วคือเขาจะหมายความว่าคือคุณซื้อในราคานี้คือคุณสมควรได้รับในราคานี้แต่เกิดคุณซื้อหลังจากนี้มันแพงขึ้นก็คือนั่นแหละคือตามวิสัยทัศน์ของคุณก็คือว่าคุณควรที่จะได้รับราคาเท่านี้แล้วนะครับเพราะว่าวิสัยทัศน์คุณมีแค่นี้อะไรแบบนั้นและไม่ใช่แค่ Bitcoin เท่านั้นนะครับมีข่าวดีนะซึ่งก่อนหน้านี้เราได้พูดไปประมาณสัก4ครั้งนะสำหรับคุณทอมลีนะที่ได้มีการเก็บ Ethereum เข้ามานะครับล่าสุดเลยเนี่ยเราก็เพิ่งพูดไปเมื่อวานเนาะแต่ตอนนี้เขาก็มีการจัดเข้ามาอีกนะครับก็ได้มีการซื้อเข้ามาเพิ่มอีกนะ 44,036 Ethereum หรือประมาณสัก 166 ล้านนะก็ถือว่าเขาเอาเก็บเข้าไปในคลังของเขาอีกแล้วนะคือเขามั่นใจจริง ๆ หรือเปล่านะที่จะเอา Ethereum เข้ามานะครับอะไรทำให้เขามั่นใจขนาดนั้น ไม่ใช่แค่ทอมลีนะครับแจ็คมาเรารู้จักมหาเศรษฐีจีนนะครับก็ได้มีการเก็บเข้ามาเหมือนกันนะครับคือทยอยเก็บเหมือนกับทอมลีเลยนะหรือว่าเขาคิดว่ามันจะไปถึง 10,000 จริงๆนะถ้าเกิดว่าไปถึง 10,000 จริงๆนะเราน่าจะได้เห็นนะประวัติศาสตร์ของคนที่นะร่ำรวยจาก Ethereum จากแบบหลายๆข่าวหลายๆสำนักงานก็เป็นได้เนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่ากระเฮียนกระหือรือในการเก็บตอนนี้ต้องบอกว่าแย่งกันเก็บมากจริงๆสำหรับ Ethereum ถึงแม้ว่าราคาจะยังไม่ได้ไปแบบหรูหราเหมือน Bitcoin เนาะแต่ว่านะครับการสะสมอยู่ภายในเนี่ยมีเยอะมาก แล้วก็พาไปที่คุณแซมแบงก์แมนฟรีดนะครับก็ได้มีการกล่าวว่า FTX เนี่ยไม่เคยล้มละลายนะมีทรัพย์สินเพียงพอที่จะชำระคืนให้กับลูกค้าทุกคนได้เสมอ ทั้งแบบเต็มจำนวนและก็รูปแบบของสิ่งของนะอันนี้ก็ห่างหายไปนานนะครับจู่ๆก็กลับมานะครับก่อนหน้านี้นะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อนะครับปีที่แล้วนะครับหรือว่านะช่วงต้นปีนะครับก็มีข่าวออกมาครับว่าในส่วนตัวคณะกรรมการนะครับของ FTX เนี่ยเขาเตรียมพร้อมนะที่จะทำการโหวตเนาะแล้วก็ว่าจะเอา FTX เนี่ยกลับมาใหม่อีกรอบนึงหรือเปล่านะตอนนั้นก็มีการโหวตไปนะว่าจะทำการคืนเงินให้ลูกค้าให้หมดก่อนนะถึงจะไปคุยเรื่องนี้กัน ถ้าเกิดว่ากลับมาได้เนี่ยก็เหรียญตัวนี้นะครับคิดว่านะตอนนี้แซมแบงก์แมนฟรีดพูดออกมาแล้ว ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มีเหรียญตัวนี้อยู่นะครับก็ถือว่าถ้าเกิดวันฟื้นขึ้นมาได้ก็คิดว่าน่าราคาน่าจะไปแรงอยู่เหมือนกันนะอันนี้ไม่ขอฟันธงนะเพราะว่าเป็นเหรียญที่เหมือนกับรู้หน้าเลยล้มสลายลงมา ก็อย่าไปหวังอะไรกับมันมากนะครับแต่ถ้าเกิดนะ ทันทีที่คืนเงินลูกค้ากลบชบกลบหมดนะครับแล้วเขาโหวตกันขึ้นมาว่าโอเคเอาฟื้นขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็เอาราคาเหรียญก็ขึ้นมาอีกเนี่ยตอนนั้นคิดว่านะน่าจะมีเศรษฐีหลายคนนะที่เก็บไว้อยู่นะ แล้วก็ไปที่อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็เรื่องนี้นะครับทุกๆครั้งทุกๆวันที่1นะครับมันก็จะมีการปลดล็อกในส่วนตัว Ripple เนาะซึ่ง Ripple ก็จะมีการเตรียมปลดล็อก xrp ประมาณสัก 1,000 ล้านนะครับพรุ่งนี้นะครับ 1,000 ล้านครับในวันนี้เนาะก็คือ 1 พฤศจิกายนนะครับก็ Ripple จะมีการปล่อยออกมานะครับซึ่งข้อมูลก็มีการประมาณการเอาไว้ประมาณสัก 2.4 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะก็ปกติแล้วก็จะมีการใช้เพียงประมาณสัก 2-300 xrp เท่านั้นเองนะครับ 2-300 ล้าน xrp เท่านั้นส่วนที่เหลือนี้ก็จะถูกเอาเข้าไปล็อกใหม่อะไรแบบนี้นะแต่ทุกๆครั้งที่ราคาที่เหรียญมันถูกปลดล็อกออกมาแบบนี้นะครับเราก็จะได้เห็นว่าราคามันจะแดงนะซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะรอซื้อนะครับก็รอซื้อตอนที่ปลดล็อกแบบนี้แหละราคาแดงดีนะแล้วก็ปิดท้ายโดย Tether นะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่า Tether ก็ได้มีการเผยแพร่นะครับรายงานออกมาว่าสามารถที่จะกวาดกำไรได้ประมาณสัก 10,000 ล้านดอลลาร์นะครับตั้งแต่ไตรมาสที่1จนถึงไตรมาสที่ 3 ของปี 2568 แล้วนะ แล้วก็มาดูที่ Flow Spot Bitcoin ETF นะครับในวันที่ 30 เนาะก็มีเม็ดเงินไหลออกไปจาก BlackRock 290 ล้านนะครับเยอะเลยนะ Fidelity ก็ 46 ล้านนะครับแล้วก็ Bitwise 55 ล้าน ARK 65 ล้านนะครับแล้วก็ VanEck เนี่ย 3.8 ล้าน Grayscale ก็ขายออกไป 10 ล้าน 8 ล้านประมาณนี้นะครับก็โดยรวมแล้วมีเงินไหลออกไปที่ 481 ล้านก็ถือว่าไม่ดีเลยนะครับ 2 วันติดต่อกันแล้วจาก 29 30 เนาะ มาที่ Ethereum ETF นะครับก็เช่นกันนะครับไหลออกไปนะครับก็คือ BlackRock 118 ล้านนะครับ Fidelity 18 ล้านนะครับแล้วก็ Bitwise 31 ล้านนะครับ VanEck ก็ 2.7 ล้าน Grayscale 4 ล้าน โดยรวมแล้วมีเงินไหลออกไปที่ 400 184.2 ล้านก็ 2 วันติดต่อกันเหมือนกันนะครับยังไม่ค่อยดีเหมือนกัน ส่วน Solana ETF นะครับก็วันที่ 30 นะมีเงินไหลเข้ามาที่นะครับ36 ล้านกับ8แสนนะครับก็โดยรวมแล้วมีเงินไหลเข้ามาที่ 37.3 ล้าน ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะ น้องใหม่เพิ่งเริ่มต้นนะครับก็ให้เวลาเขาหน่อยเขาอาจจะทำได้ดีกว่านี้ก็ได้ในอนาคตเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ